ดูเหมือนว่าจะเป็นตาฉันที่เต้นแล้วนะพี่ชาย นั่นไม่ใช่การจบท่าเต้นซะด้วยซ้ำ ของโปรดคุณน่ะคิดว่านะ มาได้จังหวะเหมาะเลยนะเอดา รู้ไหมว่าเป็นยังไงเวลาโดนจับมัดน่ะรู้ไหม และใช่ ขอบคุณมากๆเลยนะ เธอเห็นนี่ไว้พวกนักบวชน่ารำคาญนั่นเอาของฉันไปหมดเลยน่ะ รวมถึง Amber ด้วยเหรอ โอ้โหไม่ ซ้อนไว้อย่างดีนะ แค่ก่อนที่มันจะจับฉันได้แค่นั้นเอง งั้นก็นำทางไปสิ ด้วยความยินดีครับ งั้นเราไปกันเลย ไปทางนี้ อยู่ใกล้ๆนี้ไหม ก็ไม่เชิงน่ะ แต่มันปลอดภัยแน่นอน ไม่มี Amber ไม่มีข้อตกลง คุณรู้เรื่องไข่นั้นนะ ได้อยู่ ได้อยู่ คุณต้องการอะไรจากมันแล้วกันล่ะฮะ ยังไม่รู้หรอก ตอนนี้นะ โอเค เข้าสู่chapter ที่ 1 ของเรื่องนี้แล้วครับ สวัสดีครับ และนี่อยู่กับผม Agent-TCapoo ตอนนี้เราอยู่ในเกม The Separate Way Resident Evil 4 นะครับผม เย้ เนี่ยครับเรามาโผล่ตรงคุกที่ตอนที่เรารีออนเข้ามาในปราสาทจะอยู่ในคุกครับนี่เราเริ่มเป็น Ada มาช่วยหลุยนะครับตาม ถ้าใครอยากรู้นะครับว่ามาช่วยหลุยทำอะไรไปดูในเรื่องของภาค4ที่ผมทำไว้เลยได้เลยนะครับผมตอนนี้ขอเช็คสถานที่ก่อนตรงนี้คือคุกใช่ ตรงที่มันเมื่อก่อนมันไฟเปิดเนี่ยแต่ตอนนี้มันตอนนั้นมันมืดไงแต่ตอนนี้ไฟเปิด <laughs> หลุยโดนจับเข้าขัง ยังมีหน้ามาเต้นอีกแหมชิวจัด นะครับก็ติดต่อกับ Ada ไว้เพื่อให้มาช่วยเหลือนะฮะ แต่ดูทรงแล้ว อาจจะทางสะดวกนะขอเช็คให้ชัวร์ก่อน เคลียร์ <laughs> เช็คสถานที่ก่อนติดนิสัย เขาเรียกติดนิสัยดูว่ามีของอะไรหลบซ่อนไหมโอเคไปลุยกันต่อเลยไป เอ๊ะยังไง เสียงแบบนี้ โอ้โหมากันเพียบ เรามีเรื่องแล้วล่ะพวกมันตามหาเราอยู่ แต่เราจะขึ้นที่สูงกันเข้าใจนะ เข้าใจแล้วล่ะ โอเคจะไปรอดไหม ฝ่าฝูงชนโอ้นี่ไงมีเชือก โอเค ขึ้นไปเลยนะลุยส์ ขึ้นแล้วออกไปเลยด้วย ไอ้นี่มันไอ้ลูกน้องอีกฝั่งหนึ่งของมันนี่หว่า ไปหยิบ Amber มาเดี๋ยวเราเจอกันทีหลัง ไม่ขอโทษนะผมต้องเป็นผู้ชายแบบไหนที่ทิ้งสุภาพสตรีไว้โว้ว โอ้โหเรียบร้อย โชว์งอกมา งั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่โบสถ์อย่าให้ต้องจัดงานศพนะเฮ้ย เข้าใจว่าไอ้นี่เป็นลูกน้องซาลาซาที่เป็น อีกคนนึงอะที่ไม่ใช่ยู3อะ อย่าบอกนะว่ายูเนี่ย โหโคตรพริ้ว ผมจะเล่นได้แบบที่ Ada พริ้วงี้ไหมผมพูดผิด ไอ้ที่เราเจอตอนเรียนคือยู2อันนี้น่าจะเป็นอีกคนหนึ่ง โอ้โหโดนยิงไม่เป็นไรเลย อะไรวะ เค โอ้โห Ada โดนไม่เลวดีแต่ยังไม่ได้ใกล้กับเขาก็ดีเลยนะ โอเคได้เวลาสู้มาแล้ว อุ้ยเจ็ดโอ้โหเดี๋ยว เมื่อกี้ว่าจะแพ้รีซะหน่อยแต่ไม่ทัน <laughs> อุ้ย ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เป็นไรเลยเหรอ พี่จะอึดไปแล้วนะ โอเค ตอนมันไว้ โอ้โห ไม่ยอมง่ายๆใช่ไหม โอ้ยมันตะโกนอะไรวะ ตาฉันอะไรเนี่ย เฉียเบแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้โหมีหลายตัวนี่มันเกิดขึ้นในหัวฉันเหรออ๋อเชี่ยโอ้โหโอ้โหไม่ใช่ร่างจริงโอเค โอเคเชี่ยเกิดอะไรขึ้นเห็นภาพหลอนเลยเหรอ มันมีไฟลุกด้วยอะไรเนี่ยคนไฟลุกเหรอเดี๋ยวโอเค โอเค ไม่น่าใช่ตัวจริงแล้วตัวจริงอยู่ไหน นี่ไงนั่นไงตัวจริง โอ้โหมันเนียน
เจอแค่ล่าง
มันตีเนียนมันตีเนียน โอ้ โหแล้วมันทำความเสียหายใส่เราได้ด้วยนะไอ้ร่างปลอม เดี๋ยวแป๊บนึงตั้งหลักก่อนต้องหาให้ได้ตัวปลอมอยู่ไหน ตัวจริงโอ้ไม่ใช่ มันจะมีตัวที่เคลื่อนไหวอู้นี่ไง นั่นไงมาแล้ว นั่นไงตัวจริงอยู่เนี่ย โอเคเรียบร้อย ยังไงยังไง โดนไปขนาดนี้มันไม่น่าจะอ๋อไปละ เอ้าแค่นี้เหรอ โอเค คงไม่จบแค่นี้หรอกแต่ว่ามันคงคิดว่า แล้วก็หายไปเลย คิดว่า มันคงคิดว่าแบบเอ้ยไม่จำเป็นต้องไล่ต่อขนาดนั้นก็ได้มั้งอะไรเงี้ยมาทักทายแล้วไป <laughs> ตามสไตล์ตัวร้ายแบบปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวค่อยล่าไปทีหลังอะไรเงี้ย ปล่อยให้เราเก่งแล้ว <laughs> มากำจัดมันอีกทีโอเคสำรวจพื้นที่ครับก่อนจะไปลุยเราเป็นถึงเอเจนต์ สายลับพิเศษเราต้องรอบคอบครับหาของให้ทั่วถึง โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ โอเคโหลดให้พร้อมนี่เดี๋ยวดูอุปกรณ์เบื้องต้นก่อนนะฮะเอดามีมีด มีดนี้ Tactical Knife มีดอย่างเท่แล้วก็นี่เลยมาพร้อมกับ TMP <laughs> ปืนติดตัวอันแรกแล้วก็ปืนพกประจำของ Blacktail นะฮะ ที่ว่าของ ที่ตอนที่ผมไม่ให้ของลีออนเพราะว่ามันเป็นปืนประจำเอดาครับซึ่งความสามารถคือปืนมันแบบกินพื้นที่เล็กมากเงี้ย แล้วก็มันสะดวกพกพายิงง่าย เป็นปืนแบบสำหรับสายหลักเพื่อความคล่องตัวโดยเฉพาะ <laughs> แพรมได้เยอะว่าเดี๋ยวเช็คให้แน่ใจมีของอะไรขาดตกบกพร่องไหม มีอะไรตกพร่องไหมเอ่ย โอเคนี่ หนึ่งที โอเค มาถึงตรงนี้ โอเคมาตรงนี้แหละ นี่แหละตรงที่เราดีออนเข้ามาในพื้นที่ปราสาทและเจอซาลาซาแรกครับ <laughs> อาจจะฟังดูเหมือน spoil นะแต่ถ้าพูดตามตรงคือ ถ้ามาดู Separate Way แสดงว่าต้องดูในเรื่องหลักมาแล้วแหละ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นโอเค ของไม่น่ามีอะไรละ โอเคไปต่อได้เลยไปหลุยไปขึ้นข้างบนไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจอหลุยอีกที แต่เราติดเหมือนว่า Ada ติดสัญญาณติดตามไปแล้ว ตามตัวไม่ยากหรอกศูนย์ควบคุมตอบด้วยหลุยส์ซ่อน
Control, come in.
Amber ไว้แต่ฉันส่งเขาไปตามมันมาแล้วล่ะ ยังไง รายงาน ควบคุมได้ยินไหม
ผมฟังอยู่
ว่าต่อสิ โอ้โห ตัวการใหญ่สั่ง
พวกเราเจอกับปัญหาที่ไม่คาดคิดน่ะ
แล้ว คุณจะทำยังไงกับมันล่ะ หลุยส์กำลังมุ่งหน้าไปที่โบสถ์น่ะ ฉันกำลังแกะรอยทุกฝีก้าวของเขาน่ะ
เยี่ยมไปเลย
ผมแนะนำว่าให้คุณรีบหน่อยแล้วกัน <laughs> รับทราบแล้ว งั้นฉันขอยืนยันเส้นทางก่อนนะ ขึ้นไปเพื่อเห็นพื้นที่โดยรวมก่อนนะคะ โอ้ มีคอนแทคเลนส์พิเศษด้วย เจ๋ง อะไรเอ่ย ก่อนจะก่อนไปขอ ดูรอบๆก่อน ไม่มีอะไรละ ไป นี่ ยิง grappling hook กระโดดขึ้นมา อย่างที่ โอเค สองกล้องก่อน เดี๋ยวซิมีอะไรเอ่ย นั่นคือที่หมายที่ฉันต้องไป โอเค ต้องไปทางนั้นเนาะ
ขึ้นที่สูงไว้นะ คุณรู้วิธีการอยู่
โอเค พยายามอยู่ที่สูงไว้ อยากรู้จังว่านั่นคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรจะไปรู้ดีกว่า <laughs> โอ้โห นั่นดูอันตรายมากเลย คงต้องย่างก้าวอย่างระวังแล้วล่ะ โอเค
แล้วอย่าลืมภารกิจของคุณล่ะ
ตามนี้
ที่ Amber ไม่มีอย่างอื่นมาเกี่ยวข้อง รวบรัดการเดินทางนี่ และเอามันมาให้ผม
เข้าใจละ แต่จะมีแวะดูข้างทางก่อนนะ
First.
ไอคนที่สั่งงานเรานี่แบบย้ำเลยนะว่าแบบให้ไวเลย ประมาณว่าแบบ ว่า Amber ก่อนเรื่องอื่นช่างแม่งอะไรเงี้ย โอ้โห โอเค ไปแบบเงียบๆครับ ถ้าเราไปแบบเงียบๆเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ต้องปะทะเยอะ เหมือนตอนเราเล่นลีออนนะฮะ stealth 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 ให้ได้มากที่สุด โอเค ตรงนี้ มีสมบัติ โอเค เน้นแบบย่องเบาครับ เราต้องย่องเบาให้ได้มากกว่าที่ลีออนย่องครับ <laughs> เพราะว่า Ada เป็นออกแนวสายลับแบบสายลับเลย สายลับพิเศษ โอเค เก็บทีละคนไป โอเค อาจจะมีเงียบๆนิดนึงนะครับแต่ ต้องใช้สมาธินิดนึงฟังให้ดีโอ้นี่ไง โอเค เก็บทีละตัว สำรวจให้เยอะ เผื่อมีของดีที่เราใช้ได้ โอเค มีตรงนั้น โอเค
โอเคแอบย่อง ไอ้นั่นจะไม่รู้ตัวว่าเรามา โอเค โอเคโอ้โหไอ้ตรงนั้นจะไม่รู้ตัว เยี่ยม เก็บ <laughs> เก็บได้เกือบหมดแล้วบ้างเนี่ยโอเคถือว่าดี โอเค เช็คของเช็คของ เสียงมันอยู่ข้างบนเลย เสียงอยู่ข้างบน ถ้าเราพุ่งไปเลยล่ะ อ๋อนี่ไงพอดีโอเค อุ้ยกลัวว่าแบบถ้าพุ่งไปแล้วเจอจ๊ะเอ๋ กลัวพุ่งไปแล้วจ๊ะเอ๋มันพอดีเลย <laughs> สเตลแตก โอเค จนตอนนี้มันยังไม่รู้ตัวว่าเรามาโอเค โอเคเหมือนตรงนั้นมีสมบัติใช่ไหม เออใช่มีตรงนี้เกือบลืม นี่ได้ของมาครบ แจมแมว โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทางอื่นดีกว่า โอเคบิดไปเนี่ยพอตัวละครมี grappling hook แล้วมันเข้าถึงพื้นที่ง่ายมากเลย โอเคไปทางนี้ จะไปทางนี้ก่อน เช็คพื้นที่เช็คพื้นที่ โอเคเก็บตินปืน อ๋อมีตรงล่างหนึ่งคน โอเคไปทางนี้ ค่อยๆไป ค่อยๆย่องเบาเน้นย่องเบา เอ้ยตรงนี้อะไรอู้ sniper แบบชักลำกล้องพร้อมศูนย์หน้าโอเค อะไรเนี่ย
ของดีเลยนะเนี่ย
โอ้โหดังปุ๊บแม่งมาเลยเวยเอ้ยรู้งี้ไม่เปิดดีกว่า อุ้ย ทำ stealth แตกซะเองเวยเอ้ยเดี๋ยว
มือฉันจะระอุขึ้นมาแล้วล่ะ ฉันต้องเปิดการใช้งานเครื่องยิงหินนั่นแล้วล่ะ
โอเคได้ โอเคใส่ scope ไปพร้อม ไปมาลุยก็ลุย ไป let's go let's go ไปทางไหนดี โอ้โหคาตาเพาฝั่งนู้นอ๋อโอเค เรามีปืนใหญ่เนาะ เราไปยิงไอ้คาตาเพานั้นให้พังกัน โอเค ไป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 โหศัตรู โอเคยิงก่อน แม่งยิงไอ้นี่ ไอ้เครื่องยิงหินมาเรื่อยๆเลย โอเคเกือบแล้วกู ยิงใช้ยาก่อน ถีบหนึ่งที แทง ถีบแล้วแทง โอเค โอ้มันยิงไม่เลิกเลย โอเค โอเคได้ใช้ปืนใหญ่นี่แหละ โอเค มีคนมาใช่ไหม อ๋อนี่ไง โอเคปืนใหญ่
นั่นเห็นผลแล้วล่ะ
ปืนใหญ่เคลียร์หมด แล้วเราไปต่อได้โอเค น่าจะสะดวกขึ้นมาหน่อยละโอ้โห โอ้โหมาเพียบเดี๋ยวใช้เครื่องทุ่นแรงช่วยไป นี่แน่หนึ่งที โอเค ตายหมดก็โอเคแล้วไม่มีปัญหาไป ต่อได้ ลงไป โอ้โห โอเคถีบหนึ่งทีตกลงไป โอเค โอเค ไปต่อไปต่อไปต่อไม่มีธุระตรงนี้ละ โอเคโอเคมีตรงนี้มีแฟลช โอ้มี ตรงจุด grappling hook โอเคได้เดี๋ยวก่อนไปขอตรงนี้ก่อนแป๊บนึง โอเคสมบัติน่าจะ อุ้ยอุ้ยเจ็บโอ้ยแบรี่ไม่ทัน <laughs> เล่นแบบ professional ก็จะยากอย่างนี้แหละ โอเค โอเคปิดไป โอเคไม่ต้องปะทะเยอะไม่ต้องปะทะเยอะ โอเค เดี๋ยวขอฟื้นตัวเองก่อน เอากระสุนเอากระสุนปืนเอากระสุนปืนกลมาก่อน โอเคโหลดให้พร้อม ปีไปเลยวู้ฮู้ โอ้โหมีตรงนั้นอีกเวน โอ้ยมีหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ปืนใหญ่ปืนใหญ่ อู้โอ้โอ้เดี๋ยวใช้ยาก่อน โอเค เดี๋ยวตั้งหลักก่อน โอ้โหมีเยอะโอ้ยเชะ โอเค โอเคทิ้งระเบิดไปพุ่งไป ชึบ ถีบหนึ่งที แทงเรียบร้อย เคลียร์เรียบร้อยอย่างชิลครับ <laughs> ถึงจะ stealth แตกแต่ก็โอเค ไม่แย่เท่าไหร่ยังไงศัตรูก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเรามา โอเคเก็บของโอเค โอเคของพร้อมใช้ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเก็บไว้ค่าทีหลัง โอเค
Almost out of here.
โอเค เราต้องไปตามหลุยที่มันมุ่งหน้าไปที่โบสถ์นะครับ <laughs> โอ้โห ไอ้นี่จอมล้างจอมหาดแน่ เหมือนมันตามเราโดยเฉพาะเลย ก็ไม่แปลกใจทำไมลีออนไม่เจอเมื่อกี้ โอเคครับ แล้วจบไปแล้วกับ chapter ที่1นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามกันมานะครับผม ถือเป็นกำลังใจที่ดีที่ติดตามกันมา ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันมา และชวนกันติดตามมาได้เยอะๆเลยนะครับผม ผมบอกเลยสรุปเรื่องราวแบบ ไม่ต้องมีอะไรมากเลยคือ เริ่มต้นมาก็ <laughs> รู้เลยภารกิจของ เอดาคือมาเอา Amber ซึ่งตกลงกับหลุยไว้ว่าจะต้องพาออกไปจากที่นี่ แต่ทีนี้หลุยบอกว่ามันเก็บซ่อนไว้อยู่ก็เลยอ่ะก็เอาเครื่องติดตามไว้ดูซิว่าหลุยมันจะไปไหน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าเหตุการณ์ที่เอดา ไปผจญเนี่ย มันจะไปประจบกับเหตุการณ์ของลีออนยังไงบ้าง มันจะเป็นแบบมุมแบบคนละมุมกัน ฉะนั้นยังไงก็จะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อู้เหนื่อย โอ้ย จะไปไม่ถึงเท่าไหร่เลย